ธูปหอมนี้มันมี ที่มาจากประเทศจีนนะครับมาเผยแพร่อยู่ในประเทศไทยเมื่อสมัย 40 ปีก่อนนี้ ก็ได้ไป ฝึกนะครับไปฝึกกับคนจีนนะครับคนจีนเขามี โรงงานธูปสมัย 40 ปีก่อนนู้นนะครับผมได้ไป เป็นลูกจ้างเขาไปเป็นจับกังนะครับเงินเดือนช่วงนั้นไม่ถึง 30 บาทนะครับเมื่อ 40 ปีก่อนนึงไปเป็นลูกจ้างเขาประมาณ 3 ปี เขาจึงจะได้หัด นะไปตากแดดแล้วก็มาหัดทำธูปก็ประมาณอยู่กับเขาประมาณ 3 ปี นะครับก่อนจะได้มาหัดแล้วก็ได้มาศึกษารายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับ การทำธูปก่อนจะ ออกมาทำของตัวเอง
ครับถ้าพูดถึงเรื่องธูปหอมแล้วเนี่ยณปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีทำเยอะที่สุดคือจังหวัดไหนบ้างครับ
ในปัจจุบันนี้ก็คงจะเป็นของร้อยเอ็ดเพราะว่าร้อยเอ็ดนี้มันจะเป็นเครือข่ายของกรุงเทพ นะกรุงเทพเขามีเครือข่ายออกมาสมัยก่อนนี้เขาทำกรุงเทพล้วนๆสมัยหลังๆนี่มันที่มันแคบ มันมีหลายๆอย่างอุปกรณ์หลายอย่างเขาเลยผลักดันออกมาต่างจังหวัด ออกมา ต่างจังหวัดนี้รู้สึกว่าจะเยอะจะร้อยเอ็ดที่มากที่สุดโดยเฉพาะบ้านงูเหลือมนะบ้านงูเหลือมนี่เป็นต้นตำรับ
อันนี้จะไม้A100เส้นละเอียดธูปหอมจะเอาไม้ละเอียดทำ
อ๋อครับ อันนี้คือจะ
นี่การแต่งสี
แต่งสี
จ้าเพราะว่า ตลาดไม่เหมือนกันตลาดบางที่ก็ชอบสีเหลืองสีขาวสีเขียวแล้วแต่ตลาด
อืม
นี่จะไม้A100ไม้ใหญ่นี่จะถูกหน่อยไม้ละเอียดนี่จะแพงราคาใกล้เคียงกับธูปยิง
อ๋อครับคือส่วนมากคนจีนเขาชอบแบบนี้
จ้าคนกินได้ไม้ละเอียดไม้A100
อ๋อ คือเวลาเราอบกลิ่นเนี่ยณปัจจุบันมันมีกลิ่นอะไรบ้างครับตอนนี้
ที่บ้านใช้กฤษณาแล้วก็น้ำอบไทยแล้วก็
กฤษณาน้ำอบไทย
กินไหม
อืม
มันมีหลายกลิ่นกลิ่นมะลิส่วนใหญ่จะใช้กลิ่นมะลิ
อืม อ๋อครับ
กฤษณากลิ่นน้ำอบแล้วแต่ตลาดไม่เหมือนกัน
อ๋อ
แล้วแต่คนชอบ
อ๋อครับ
แต่ละร้านไม่เหมือนกัน
ครับ
ชอบกลิ่นไม่เหมือนกัน
ณปัจจุบันนี้เนี่ยในหมู่บ้านคือบ้านงูเหลือมเนี่ยมีคนทำธูปหอมเนี่ยเยอะไหมครับโดยเฉลี่ยในหมู่ในชุมชนของเรา
200 กว่าหลังคา
ก็เยอะที่สุด
เยอะที่สุด
นะในภาคอีสาน
ในภาคอีสาน
เรามีจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็บ้านงูเหลือมเมื่อสมัยที่ ไอ้บ้านงูเหลือมทำใหม่ๆนะครับ ก็ที่นี่ก็ธูปหอมแอปเปิลนี่ก็จะไปขายให้ช่วงหลวงปู่คูณกำลังบูมนะหลวงปู่คูณเนี่ยบ้านไร่เนี่ย ของที่นี่ได้ไปขายให้หลวงปู่คูณ ก็มากพอสมควรหลายปีประมาณ4 ปีที่ขายหลวงปู่คูณก่อนท่านจะมรณภาพเดี๋ยวนี้มันมีธูปที่แค่เครื่องยิงนะสมัยก่อนนี่มันจะไม่เป็นอย่างนี้สมัยก่อนคนจีนเขาทำเขาจะทำอีกแบบหนึ่งเขาทำแบบเขาจะชุบเอาเลย ชุบเครื่องหอม เครื่องเทศเพราะว่าจันเทศอะไรเสียก่อนนี่มันจะแพงที่สุดนะสมัยนั้นมันเป็นฝุ่นนะเป็นไม้จันทร์ที่เขามาบดละเอียดแล้วก็มาทำเป็นน้ำเครื่องหอมเนี่ยธูปหอมได้3 ชนิดเขาจะกันออกมาเป็นหลายอย่างเลยนะกำมาเป็นหัวน้ำหอมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยนะจะผสมนิดเดียวเท่านั้นเนี่ยจะหอมมากพวกจันเทศ ของคนจีนเขาทำนะครับกินอมตะที่ทุกวันนี้เขาทำมันอยู่มันเป็นไม้หอมล้วนๆเลยนะ ราคาจะแพงรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันจะไม่ค่อยมีแล้วก็มีก็แพงมากแล้วเป็นล้านๆแหละราคามัน จะพุ่งสูงแต่ต่อมาเขาก็จะผสมน้ำหอม ให้มันได้กลิ่นอะไรก็อยากจะได้กลิ่นอะไรอยากกินจันเทศกินมะลิกินกำยานกินอะไรเขาจะผสมเอาพักหลังเนี่ยเขาจะมันไม่มีไม้มันหมดป่าแล้ว มันจะมีอยู่ประเทศพม่าหรือรุ่นลาวนู่นพม่าจะเยอะหน่อยตกไม้หอม ก็ดีราคาธูปหอมปัจจุบันนี้ก็ดีแต่คนส่วนมากมันมาทำธูปยิงราคาจะแพง ใช้เครื่องยิงนี่นะมันจะแพงไม่เหมือนไอ้สมัยที่เดี๋ยวนี้ก็ยังทำมือนี่ก็มีน้อยแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้ฝึกออกมาคนรุ่นใหม่เขาไม่ฝึกไม่มีเขาไม่ทำ